สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์ไนท์พลังมูนะคะใน Channel ชื่อนี้เลยอาจารย์ไนท์พลังมูหรือถ้าใครนะคะอยากติดตามในเรื่องของ Facebook นะ อัปเดตอยู่ตลอดเวลาก็คือ เพจ Facebook ก็ชื่อเดียวกันเลยค่ะ อาจารย์ไนท์พลังมูนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หากถูกใจในคลิปนี้ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่าน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม จนถึงวันที่ 14 มิถุนายนนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่เกิดลัคนาพฤษภสามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะซึ่งลัคนาเนี่ยมันจะหาได้จากวันเดือน ปี และเวลามานั่งคำนวณนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแค่วันที่และเดือนอย่างเดียว มันคือเรื่องของราศีซึ่งสามารถดูไหมได้ไหมได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าดูลัคนาด้วยเนี่ยในแต่ละเดือนมันก็จะมีความมั่น ตรงมากยิ่งขึ้นนะคะ มาประกอบกันนั่นเอง นี่แหละ สำหรับในคลิปนี้นะคะ แม่หมอเนี่ยก็ขออนุญาตในการใช้ไพ่พรหมยานนั่นเองในการทำนาย ขอเป็นตัวแทนชาวราศีพฤษภนะคะ ในการทำนายดวงในครั้งนี้นะ ตั้งจิตนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ทุกท่าน ที่ชาวราศีพฤษภทุกท่านเนี่ย เคารพนับถือ ขอการเปิดดวงในครั้งนี้การทำนายในครั้งนี้ถูกต้องแม่นยำในการแนะนำแก้ไขปัญหา ในด้านต่างๆ ขอทุกพระองค์ทุกท่านได้อำนวยอวยชัยให้กับชาวราศีพฤษภทุกท่านให้ประสบความสำเร็จความโชคดีราบรื่นในชีวิตในทุกๆด้านนะคะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เมื่อเราได้ไพ่มาแล้วนะคะ วางไพ่ค่ะ เอาละ เรียบร้อยนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนนี้เป็นอย่างไรเดือนกันยายนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เอาล่ะได้หน้าไพ่ได้เปิดไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีพฤษภนะ เรียกได้ว่าต้อง เดินทางต้องคอยแก้ไขสถานการณ์ต้องอยู่ในปัญหาต่างๆที่มันบีบเข้ามา มักจะต้อง ช่วยเหลือคนอื่นหรือต้องพึ่งพาคนอื่นแต่ระมัดระวังเรื่องของการโดนทรยศหักหลังการเดินทางไกลหรือไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะคะอันนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่า ต้องมองคนดีๆอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองนะคะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนหรือบางทีเนี่ยตัวคุณน่ะไปทำธุรกิจหรือติดต่อสื่อสารกับคนอื่นคนใกล้ตัวแล้วนะคะกับเรื่องนี้ต้องระมัดระวังให้มากๆใช้ความรัดกุมให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นกับเรื่องของงานเงินหรือเรื่องของส่วนตัวต่างๆจิปาถะ การไว้ใจคนอื่นนะคะถึงแม้จะเป็นคนใกล้ตัวมากที่สุดก็เรียกได้ว่า ไว้ใจได้ยากในยุคสมัยนี้นะคะการจะทำอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งต้องให้คนอื่นทำเนาะหรือบางทีเนี่ยตัวคุณเองไม่ได้ทำเองไม่ได้ลงมือเองคนอื่นจะเป็นคนทำให้คุณนั่นเองนะคะ ระวังมีปัญหาขัดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอายุมากกว่าคุณจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเดือดร้อนหรือมีปัญหาบางทีคุณทำดีให้ตายเนี่ยใช่ว่าเขาจะเห็นผลใช่เขาว่าจะเห็นค่าของคุณนะคะอันนี้ต้องเรียกได้ว่า ต้องใช้ความรัดกุมค่อนข้างเยอะสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะคะได้ไปใบแรกมาอย่าเพิ่งตระหนกตกใจไป ใบที่2นะคะที่ตามมาเนี่ยในตำแหน่งเรื่องของการเงินงานการเงินนะคะอันนี้ตำแหน่งเรื่องของการเงินเนี่ย การเงินเนี่ยต้องสู้รบปรบมือต้องฝ่าฟันไม่ได้มาได้ง่ายๆไม่ได้กองเงินกองทองมานะสำหรับในเดือนนี้เรียกได้ว่าดุดันไม่เกรงใจใครนะต้องลุยต้องฝ่าฟันต้องทำทุกอย่าง เหนื่อย แต่อย่างน้อยเหนื่อยในครั้งนี้ยังได้มายังได้นะคะยังเห็นเรียกได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีตาได้เห็นชาวราศีพฤษภนั้นลำบากเดือดร้อน ได้คอยช่วยเหลือใครทำบุญมาดีก็ย่อมได้ผลบุญที่ดีใครที่อาจจะต้องทำบุญให้มากๆหมั่นทำบุญทำทานนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องของการเงินเนี่ยมันเหมือนต้นร้ายปลายดีเหมือนตอนแรกๆอาจจะต้องเหนื่อยมีปัญหาบ้างนะคะบางท่านบางคนเนี่ยได้รับมรดกหรือได้รับสิ่งของจากผู้อื่น ได้รับมรดกตกทอดสิ่งของตกทอดนั่นเองนะคะสำหรับในช่วงในเดือนนี้หรือบางคนเกี่ยวข้องกับตัวบทกฎหมายสิ่งต่างๆกับญาติพี่น้อง มีปัญหาไหมมีปัญหาอย่างแน่นอนกว่าจะคลี่คลายได้หรือว่ากว่าที่จะสำเร็จได้เนี่ย แนะนำเรื่องของการไปไหว้องค์พระศิวะ ที่จะช่วยเหลือในเรื่องของการเงินและการงานในช่วงเดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเงินเหมือนเป็นคนสบายๆได้เงินมาง่ายแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าต้องบุกป่าฝ่าดงฝ่าฟันกว่าจะได้มานั่นเองนะคะ มาดูในเรื่องของ ทางบ้านนะคะ ถือว่าทางบ้านของชาวราศีพฤษภเนี่ยยังไปได้ดี ทางบ้านเนี่ยคอยให้การช่วยเหลือ ถึงแม้จะเหนื่อย ถึงแม้จะต้องทำทุกอย่างเองทำอะไรเอง แต่ทางบ้านยังคอยเป็นกำลังใจให้นะคะ เรียกได้ว่า ชาวราศีพฤษภ อย่างน้อยมีที่พึ่งพาพึ่งพิงนะคะ ในเรื่องของจิตใจเนี่ยคือทางบ้านนะคะ มีอะไรเนี่ยทางบ้านสามารถพึ่งพิงอิงอาศัยได้นั่นเอง เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ ทำสิ่งใดใหม่ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ต้องบอกว่าอาจจะต้องผลัดไปก่อน ใครที่จะลงมือทำธุรกิจอะไรในช่วงเดือนนี้ เดือนกันยายนอาจจะต้องคอยโอกาสคอยเวลาก่อนยังไม่ใช่ณตอนนี้นั่นเองนะคะ ระวังจะมีปัญหาเนี่ยแหละ ไอ้ตัวนี้แหละ เรื่องของการมีปัญหาเนี่ยมันจะทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยวิตกกังวลเรื่องของการเงินได้ง่าย คนที่จะสามารถช่วยคุณได้และทำให้คุณมีความสุขคือครอบครัว สามีแฟน คนรักคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณครอบครัวของคุณนั่นเองนะคะ อย่างน้อยสามารถที่แบบจะยื่นมือให้ความช่วยเหลือคุณได้ นั่นเอง ในเรื่องของการงานนะคะสำหรับในเรื่องของการงานเนี่ยเรียกได้ว่าได้ไพ่ทศกัณฐ์ออกรบขึ้นมาได้ไพ่ภัยพิบัติขึ้นมาอย่าเพิ่งตระหนกตกใจไปนะคะสำหรับการที่ได้ไพ่ใบนี้มาเนี่ยต้องใช้ความรู้ความสามารถในการแก้ไขปัญหาถึงจะผ่านพ้นไปได้ ทำด้วยแรงอย่างเดียวทำไม่สำเร็จต้องใช้ความรู้ความสามารถที่มี ในการที่จะตัดสินใจในการที่จะทำงานในการที่จะทำอะไรหลายๆอย่างทำหลายๆอย่างที่แบบตอนนี้คือแบบยุ่งวุ่นวายมากทุกอย่างมันต้องได้รับการจัดระเบียบจัดระบบใหม่นะคะสำหรับเรื่องของการงานเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสในการที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือไปยุ่งวุ่นวายกับคนมันเยอะ กว่าที่จะได้อะไรมามันไม่ได้มาได้ง่ายๆนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยอะไรที่มันจะเข้ามาเรื่องราวที่มันจะเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาดั่งพายุมันเข้ามาอย่างรวดเร็วมันเหมือนลมที่ผ่านมาแล้วก็วูบผ่านไปมันกรวดน้ำทำบุญสร้างกุศลมองโลกในแง่ดีมองในสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามานะคะตอนนี้เหนื่อยเหนื่อยเพื่ออนาคตเหนื่อยเพื่อแบบมันไม่ได้เหนื่อยตลอดชีพอะนะเพราะฉะนั้นมันทนเหนื่อยนะช่วงนี้ให้มันผ่านพ้นไปนั่นเองแต่ก็กับเพื่อนร่วมงานก็ระมัดระวังกันด้วยก็แล้วกันนะคะแล้วไอ้เราเนี่ยต้องเป็นคนที่ทำเองหมดทุกอย่างไงช่วยใครช่วยไม่ได้อะช่วยไม่ได้ดั่งใจเพราะฉะนั้นเราก็ไปจัดการเองทำเองนู่นนี่นั่นเอง มันเลยแบบเต็มไม้เต็มมือไปหมดแล้ว เราเป็นคนที่จับผิดเก่งด้วยสิใครที่เข้ามาเนี่ยแล้วทำให้คุณ เหมือนแบบข้องใจ ไม่ไว้ใจเนี่ยจับผิดเก่งเลยยิ่งกว่านักสืบโซเชียลอีกนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลุยอย่างเดียวขาลุยขาบู๊อย่างเดียวนะคะสำหรับในช่วงนี้สำหรับในตอนนี้นะ สำหรับในเรื่องของการงานเนี่ยก็ ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสในการเจริญก้าวหน้า ต้องมั่นใจและไว้ใจตัวเองให้มากนิดนึงนะคะอย่าแบบลังเลใจอย่าโลเลใจเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้นะคะสำหรับในเรื่องของการงานทั้งหลายทั้งปวง ตอนนี้มีผู้ใหญ่เขากำลังพิจารณาคุณอยู่ นะสำหรับใครที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองเป็นยังไงช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุนช่วงนี้ถ้าลงทุนไปเนี่ยงานงอกแน่นอนนะคะงอกเนี่ยไม่ใช่งอกเนี่ยดีนะงอกนี่คือแบบมีปัญหางอกไงเพิ่มเติมงอกขึ้นมานั่นเองนะคะไม่ใช่ถั่วงอกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่เป็นนักลงทุนตอนนี้ควรลงทุนไหมบอกเลยว่าอย่าพึ่งลงทุนรอหลังปลายเดือนไปแล้วดีกว่าหลังวันที่26 27ไปแล้วดีกว่าค่อยลงทุนค่อยจัดการค่อยทำจะดีกว่านะคะช่วงนี้อย่าพึ่งเก็บไว้ก่อนเก็บทรัพย์ไว้ก่อนเก็บอะไรไว้ก่อนนะคะอย่าพึ่งลงทุนใหญ่นั่นเองไม่งั้นก็ต้องจัดการเองทำเองหมด จัดการเรื่องการเขียนเอกสารทำเอกสารด้วยใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการนะคะ ต้องเรียกได้ว่าต้องเข้าหาผู้ใหญ่ ต้องอยู่กับผู้ใหญ่เข้าไว้แนะนำเรื่องของการไปไหว้พระยาครุฑ หรือว่าเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคมในวงสังคมที่คุณอยู่นั่นเองที่จะสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้ซึ่งคุณก็เป็นคนที่ไม่ยอมใครด้วยไงบางทีคือแบบด้วยความมีอีโก้ด้วยความที่แบบว่าเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนบ้าง นะคะอย่าไปเผาพริกเผาเกลือไปสาปแช่งใครอะไรยังไงนะคะ ช่วงนี้เรียกได้ว่าพูดดีทำดีคิดดีเข้าไว้จะดีที่สุดสำหรับเรื่องของการงานของตัวเองนะ เอาอกเอาใจผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้นะคะ ในเรื่องด้านต่อมาในเรื่องของใครที่ยังไม่มีงานใครที่ยังตกงานอยู่ยังไม่มีงานในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร นะคะใครที่ยังไม่มีงานใครที่ตกงานอยู่จะมีงานเข้ามาแล้วได้เงินอย่างพึงพอใจด้วยนะคะใครที่ ได้งานเข้ามาในช่วงนี้เป็นงานที่ตัวคุณเองเนี่ยพึงปรารถนาได้มานะคะจากคนอายุน้อยกว่า หรือเป็นเพศตรงข้ามกับคุณ จะได้งานใหม่ ถูกใจใช้ไลกว่าเดิมเฟี้ยวฟ้าวกว่าเดิมเป็นอย่างมากนะคะ เรียกได้ว่าเดือนนี้รับบทหนักจริงๆนะคะถ้าเป็นละครก็ดราม่ามากๆเลยนะเดือนนี้นะคะสำหรับราศีพฤษภเนาะ ในเรื่องของ บริวารเพื่อนฝูงเป็นอย่างไร เพื่อนฝูงและบริวารระวังมีปัญหาทะเลาะกันไม่ถูกใจกัน มีปัญหาเข้ามาที่ต้องทำให้การแก้ไขนะคะสำหรับเรื่องของบริวาร บอกเลยทำดีให้ตายสุดท้ายถ้า เขาไม่ได้คิดว่าเราเป็นคนดี หรือมีปัญหาแค่เขาสักนิดนึงนะไม่ช่วยเหลือเขานะ เราเนี่ยหมาเลยทันที เพราะฉะนั้นการที่จะทำดีกับใครอะไรยังไงในบริวารในช่วงนี้อาจจะต้อง หรือเพื่อนเนี่ยอาจจะต้องค่อยๆคุยค่อยๆพูดค่อยๆจาเนาะอย่าฟาดฟันกันมีโอกาสในการทะเลาะกันค่อนข้างสูงเป็นอย่างมากนะคะสำหรับเรื่องของเพื่อน บริวารในช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นคนที่อยู่ทางไกลเพื่อนทางไกลมีปัญหาไหมไม่มีปัญหา คนที่มีเพื่อนทางไกลอย่างเงี้ยไม่มีปัญหานะคะระวังคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาไว้จะดีที่สุดกับบริวารลูกใครที่มีบุตรหลานลูกในตอนนี้ลูกไม่ค่อยเชื่อฟังสักเท่าไหร่นะ เขามีความคิดเป็นของตัวเอง ไม่ค่อยเชื่อเราเท่าไหร่นั่นเองนะคะระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยในช่วงเดือนนี้เพราะว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยเดือนนี้ค่อนข้างอารมณ์ดุเดือดเลือดพล่านอยู่เหมือนกันเนาะ ในด้านความรักของคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วเป็นอย่างไรในด้านความรักคนมีคู่มีครอบครัวนะคะครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขอบอุ่นใจดีไม่มีปัญหาตัวคุณเองสามารถจัดการเรื่องของครอบครัว manage ครอบครัวได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่ามองกันไกลให้กับอนาคตได้เป็นอย่างดีนะ สำหรับ คู่ครองคนรักของคุณนะคะ ก็บอกได้เลยว่า พึงพอใจซึ่งกันและกันนะคะ ด้วยความที่คุณน่ะเป็นคนใจดีเป็นคนที่อะไรก็ให้กับครอบครัวทำเพื่อครอบครัวไปหมดเสียทุกอย่างเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักของคนที่ มีคู่มีครอบครัวเป็นความรักที่ โอเคละ ดีอยู่ด้วยกันได้อย่างดีอย่าทะเลาะกันก็พอนะคะบางทีมันมีเรื่องกันอะเวลารักรักรักมากแต่เวลาที่มีปัญหากันปุ๊บนะตีกันทะเลาะกันโวกเวกยกใหญ่เลยจะบอกให้เพราะว่ามันเหมือนแบบตัวคุณเวลาคุณดีเนี่ยคุณก็จะเก็บทุกอย่างเลยไม่ว่าคนรักจะทำอะไรยังไงนี่คุณแบบเก็บทุกดีเทลนะคะเก็บทุกระเบียบนิ้วแล้วช่วงนี้คนรักของคุณเนี่ย เรียกได้ว่า คุณทำให้เขาทุกอย่างอ่ะเขานี่อิ่มหมีพีมันสุขสบายกันเลยเนาะ สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่เป็นอย่างไรมาดูสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะคะยังไม่มีคู่ยังไม่มีแฟนช่วงนี้เป็นไงช่วงนี้เรียกได้ว่าทำอะไรก็ได้ สามารถเนรมิตได้ทุกอย่างสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถเป็นคนที่โดดเด่นมากๆคนเก่งอ่ะมักจะเหนื่อย เนี่ยแหละเหตุผลว่าทำไมมันเหนื่อยเหนื่อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเก่งมักจะเหนื่อยคุณเป็นคนที่มีความสามารถในการจัดการได้ทุกอย่าง เป็นคนที่ดึงดูดและโดดเด่นมาก แต่ตัวคุณเองช่วงนี้ยังไม่ได้โฟกัสกับเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ หรือมีสิ่งที่ สนใจอยู่นั่นแหละ แต่ไม่รู้สนใจเรื่องอะไรเนี่ยตอนเนี้ยนะคะ อาจจะสนใจเรื่องอื่น ระมัดระวังกันนิดนึงนะ บางทีอาจจะเป็นเรื่องของงานอยู่ เพราะว่าช่วงนี้โหดเหี้ยมอยู่เหมือนกันสำหรับเรื่องงาน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เข้ามาในชีวิตคุณณตอนนี้เนี่ย ต้องเรียกได้ว่าต้องลุยอ่ะ ต้องมานะคะ ถ้าใครที่สนใจชาวราศีพฤษภอยู่เนี่ย คือเขามาแล้วนะ เขาลุยแล้วนะ แต่ชาวราศีพฤษภเนี่ยจะสนใจหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่เดือนนี้จะได้คู่หรือเปล่า เช็คดูให้ดีก่อนนะ ไอคนที่เข้ามาหาเราเนี่ย มันมีคนอื่นแล้วหรือยัง มันมีใครแล้วหรือยังนะคะ อันนี้ต้องเช็คดูให้ดีๆก่อน ก่อนที่จะ ตกลงปรงใจหรือก่อนที่จะเลือกคนใดคนหนึ่งนะคะ ศึกษาให้ดีก่อน เนาะ ณ ตอนนี้ เอาละค่ะสำหรับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้เรียกได้ว่า โหดมากนะคะ จากการที่เปิดไพ่ขึ้นมาขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ตัวคุณเองในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการแบบปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยเช่นเดียวกันทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นทำอะไรให้มันดีขึ้น จากสิ่งที่เป็นอยู่เนาะ เอาล่ะค่ะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับการทำนายดวงชาวราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้นะคะ แม่หมอไนท์เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่าน เม้นได้คุยกันได้พูดคุยกันได้ว่าอยากถามเรื่องอะไรเรื่องอะไรที่ต้องการอยากจะรู้ในดวงชะตาของตัวคุณเองนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอไนท์นะคะแล้วกลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ